เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม 2024 หัวข้อ กษัตริย์ซาโลมอน ผู้ขอปัญญาจากพระเจ้าที่พบได้ในพระธรรมสุภาษิต ข้อพระคำหลัก 1 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 3 ข้อที่ 5 5 พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่ซาโลมอนที่เมืองกิเบโอนเป็นพระสุบินในเวลากลางคืน และพระเจ้าตรัสว่า เจ้าอยากได้สิ่งใด เจ้าก็จงขอเถิด อ่านพระคัมภีร์ 1 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 3 ข้อที่ 5 ถึง 14 5 พระยาเวห์ทรงปรากฏแก่ซาโลมอนที่เมืองกิเบโอนเป็นพระสุบินในเวลากลางคืน และพระเจ้าตรัสว่า เจ้าอยากได้สิ่งใด เจ้าก็จงขอเถิด 6 และซาโลมอนทูลว่า พระองค์ทรงสำแดงความรักมั่นคงอันยิ่งใหญ่แก่ดาวิดผู้เป็นบิดาของข้าพระองค์และเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ เพราะว่าท่านดำเนินต่อพระพักตร์พระองค์ด้วยความซื่อสัตย์และความชอบธรรม ด้วยจิตใจซื่อตรงต่อพระองค์ และพระองค์ทรงรักษาความรักมั่นคงอันยิ่งใหญ่นี้ไว้เพื่อท่าน และได้ประทานบุตรชายคนหนึ่งแก่ท่าน ให้นั่งบนบัลลังก์ของท่านในวันนี้ 7. ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ บัดนี้พระองค์ทรงทำให้ผู้รับใช้ของพระองค์เป็นกษัตริย์แทนดาวิดบิดาของข้าพระองค์ แต่ข้าพระองค์เป็นเพียงเด็กเล็ก ข้าพระองค์ไม่ทราบว่าจะดำเนินการปกครองอย่างไรถูก 8. และผู้รับใช้ของพระองค์ก็อยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์ ผู้ซึ่งพระองค์ทรงเลือกไว้ เป็นชนชาติใหญ่ ซึ่งไม่สามารถจะนับหรือคำนวณได้ 9. ฉะนั้นขอพระองค์ประทานความคิดความเข้าใจแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อจะวินิจฉัยประชากรของพระองค์ เพื่อจะแยกแยะความแตกต่างระหว่างดีกับชั่วได้ เพราะใครจะสามารถวินิจฉัยประชากรมากมายนี้ของพระองค์ได้ 10. ที่ซาโลมอนทูลขอเช่นนี้ก็เป็นที่พอพระทัยองค์เจ้านาย 11. พระเจ้าจึงตรัสกับซาโลมอนว่า เพราะเจ้าได้ขอสิ่งนี้และไม่ได้ขอชีวิตยืนยาว หรือความมั่งคั่งให้ตัวเอง หรือขอชีวิตศัตรูของเจ้า แต่เจ้าเองขอความเข้าใจเพื่อจะวินิจฉัยอย่างยุติธรรม 12. นี่แน่ เราจะทำตามคำของเจ้า นี่แน่ เราจะให้ใจที่ประกอบด้วยปัญญาและความเข้าใจ ซึ่งไม่มีใครที่เป็นอยู่ก่อนเจ้าเหมือนเจ้า และจะไม่มีใครที่ขึ้นมาภายหลังเจ้าเหมือนเจ้า 13. เราจะให้สิ่งที่เจ้าไม่ได้ขอแก่เจ้าด้วย ทั้งความมั่งคั่งและเกียรติยศ เพื่อจะไม่มีกษัตริย์องค์ใดเปรียบเทียบกับเจ้าได้ตลอดวันเวลาทั้งสิ้นของเจ้า 14. และถ้าเจ้าจะดำเนินตามทางของเรา รักษากฎเกณฑ์และบัญญัติของเรา ดังดาวิดบิดาของเจ้าได้ดำเนินนั้น เราก็จะให้อายุของเจ้ายืนยาว เนื้อหา ในช่วงต้นรัชสมัยของกษัตริย์ซาโลมอน เขาได้แสดงความถ่อมตนอย่างน่าทึ่งโดยการถวายเครื่องบูชา 1,000 ชิ้นแด่พระเจ้า พระเจ้าปรากฏแก่เขาในความฝันและตรัสว่า เจ้าอยากได้สิ่งใด เจ้าก็จงขอเถิด ซาโลมอนตระหนักถึงความจำเป็นในการได้รับคำแนะนำจากพระเจ้าเพื่อปกครองประชาชน เขารู้ว่าเขาไม่สามารถปกครองอาณาจักรทั้งหมดด้วยปัญญาอันจำกัดของเขาได้ ดังนั้นเขาจึงขอปัญญาจากพระเจ้า และพระเจ้าก็ประทานปัญญาและวิจารณญาณที่เหนือกว่าผู้ปกครองคนใดก่อนหน้าเขา ปัญญาของกษัตริย์ซาโลมอนแผ่ขยายไปไกลกว่ารัชสมัยและรุ่นของเขา โดยที่เขาทิ้งมรดกอันยั่งยืนไว้ผ่านพระธรรมสุภาษิต ผมมักจะบอกลูกๆในคริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้าว่า หากพวกเขาต้องการเติบโตในปัญญา พวกเขาควรอ่านหนังสือสุภาษิตซ้ำแล้วซ้ำเล่าใน1 ปี เพราะหนังสือเต็มไปด้วยคำแนะนำที่ชาญฉลาดและคำแนะนำทางจริยธรรม สุภาษิตของกษัตริย์ซาโลมอนเป็นแรงบันดาลใจให้หลายชั่วอายุคนแสวงหาความชอบธรรม ความซื่อสัตย์ และความเข้าใจในชีวิตประจำวัน ความอ่อนน้อมถ่อมตนและการพึ่งพาปัญญาจากพระเจ้าสามารถนำไปสู่พระพรอันพิเศษ ขอปัญญาจากพระเจ้าที่เกินวัยของท่าน ตอนนี้เลย ประเด็นการอธิษฐาน พระบิดา โปรดประทานปัญญาแก่ข้าพระองค์ที่จะทำให้ข้าพระองค์แตกต่างจากเพื่อนร่วมรุ่น ในพระนามของพระเยซู อาเมน